สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกคลิปนะคะ วันนี้พี่อ้อนจะพาไปทำขนมชั้นใบเตยกันค่ะ ขนมชั้นสูตรนี้นะคะ หน้าตาน่าทานค่ะ นุ่ม เนื้อเหนียวนะคะ แป้งใสค่ะ อยู่ในอากาศเย็นได้ดีนะคะ มีเคล็ดลับความอร่อยมาฝากนะคะ มีเคล็ดลับการนวดแป้ง มีเคล็ดลับในการอบควันเทียนนะคะ เนื้อใสปิ๊งเลยค่ะ ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ เราเอาใบเตยมาหั่นนะคะ แล้วเราก็เอาไปปั่น กรองน้ำเพื่อเอานำมาใช้นะคะ เมื่อเราคั้นน้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ มาอบควันเทียนแป้งกันนะคะ การอบควันเทียนให้หอมนะคะ พี่ ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจอะไร ไปติดตามคลิปครั้งก่อนของพี่ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากเรารอ การอบควันเทียนของแป้งนะคะ 30 นาที เราก็มากวนกะทิ ใส่กับน้ำตาลทรายนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ แค่ให้น้ำกะทิอุ่นๆค่ะ ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ หลังจากน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็ เอากะทิที่อุ่นๆนะคะ มานวดกับแป้งกันนะคะ เราตักนวดทีละกระบวยค่ะ ลักษณะแป้งจะคล้ายๆเนื้อทรายก่อนนะคะ แล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆ เติมกะทิสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ขนมชั้นนี้นะคะสำคัญคือการนวดแป้งนะคะ ถ้าเรานวดแป้งได้ดี นวดถึง 30 นาทีขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้แป้งเหนียวนุ่มนะคะ เนื้อแป้งจะใส แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในอากาศเย็นๆได้โดยที่แป้งไม่แข็งนะคะ เวลานวดเราลองเช็คแป้งดูนะคะ เรายกขึ้นแป้งจะเกาะติดกันเป็นสายแบบนี้นะคะ หลังจากเรา นวด แป้งเสร็จนะคะ เราคลายด้วยกะทิเรียบร้อยแล้ว เราผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอามากองผ้าขาวบางเพื่อ ให้แป้งสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครไม่กองก็ได้นะคะ จะเห็นว่าแป้งเข้ากันได้ดีแล้วค่ะ จับตัวกันเป็นสายเลยค่ะ เราก็นวดต่อไปนะคะ นวดแล้วก็สลับด้วยน้ำกะทิทีละกระบวยนะคะ จะเห็นว่าแป้งไหลเป็นสายดีค่ะ นวดแป้งต่อไปเรื่อยๆนะคะ สลับกับน้ำกะทิทีละกระบวยค่ะ การทำแป้งค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้คุณภาพของขนมชั้นที่ เนื้อเนียนนุ่มเนื้อใสกิ๊กค่ะ สามารถอยู่ในอากาศเย็นได้ดี หลังจากที่เราละลายกับ หัวกะทิจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำหางกะทิที่เราผสมไว้ เอามาคนรวมกับแป้งอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็แบ่งแป้งเป็น2ส่วนค่ะ แป้งน้ำหนักทั้งหมดจะได้ประมาณ 1,500 กรัม เราแบ่ง2ส่วนก็เท่ากับ 750 กรัมนะคะ เรามาต้มน้ำรอนึ่งกันเลยนะคะ น้ำใส่เกินครึ่งหม้อนิดนึงนะคะ เอาผ้าผูกฝาหม้อ เพื่อกันน้ำหยดลงขนมค่ะ ทุกครั้งที่เราเอาแป้งลงนึ่งเราจะคนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น คนทั้งสองสีเลยนะคะ เรามาเริ่มนึ่งชั้นแรกกันเลยค่ะ ชั้นแรกเราจะลงด้วยสีขาวนะคะ ชั้นแรกนึ่งนาน 5 นาทีก่อนนะคะ เสร็จแล้วนึ่งต่อชั้น2ค่ะ เราใส่สีเขียวนึ่งนะคะ ชั้น2จะนึ่งนาน 7 นาที เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งสลับกันไปอยู่อย่างนี้นะคะ ชั้นสีเขียว ชั้นสีขาวจน เสร็จใน1ถ้วยนะคะ เราจะนึ่งนาน 7 นาทีค่ะ นึ่งสลับกันไปอย่างนี้นะคะ จนถึงชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้ายนี้นะคะ เราจะนึ่งนานกว่าชั้นแรกๆหน่อยนะคะ ใช้เวลา 12-15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนแป้งที่เหลือนะคะ เราเก็บมานึ่งในแบบพิมพ์ดอกไม้นะคะ เพื่อเราจะได้เอาไปประกอบตกแต่ง ชิ้นของขนมชั้นให้สวยงามน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเรานึ่งชั้นเดียวใช้เวลา 5 นาทีค่ะ ถ้าเรานึ่ง2ชั้นใช้ประมาณ 12 นาทีนะคะ ใส่สีตามใจชอบเลยค่ะ เพื่อเราจะไปเอาตกแต่งขนมชั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมชั้นใบเตยค่ะ ขนมชั้นใบเตยไทยสยามค่ะ สีสวยน่าทานค่ะ หอมควันเทียน เนื้อแป้งนิ่มนุ่ม ขอบคุณในการติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เราแกะจากพิมพ์ตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะขนมชั้นส่วนมากจะไม่ชอบอากาศเย็นนะคะ แต่สูตรนี้อยู่กับอากาศเย็นได้ดีค่ะ เหนียวหนึบเลยค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ เรามาแกะจากแบบพิมพ์ดอกไม้กันนะคะ เพื่อเราเอาไปแต่งชิ้นขนมชั้น เพื่อให้ได้ความสวยงามน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ขนมชั้นแป้งใสมากเลยค่ะ ก็จะแต่งได้ประมาณนี้นะคะ สีเขียวเข้ากับสีขาวสวยงามค่ะ เราจะทำใส่เฉพาะแบบพิมพ์ดอกไม้ก็สวยดีนะคะ แต่เวลาใช้เวลานึ่งนานหน่อยค่ะ ไม่ใช่นานนะคะ เพียงแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะค่ะ การ รอเวลา ถ้าเราไม่ขยันนึ่ง เราก็ใช้แบบพิมพ์ใหญ่ๆไปเลยนะคะ สวยงามค่ะ น่าทานด้วยใช่ไหมคะ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ ติชม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านขอให้กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขนมชั้นใบเตยไทยสยามค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ